สวัสดีค่ะ จบแล้วค่ะ เขาตีกันค่ะ เขาตีกันนี่แหละ เอ้ย เพิ่นได้บอกสั่งอยู่ แล่นบึ้มๆ ไปทั้งพุ้นอ่ะ พิงกี้สาวิกาค่ะ วันนี้เรามาเจอดารา น้องพิงกี้นะคะ อีหล่าอยู่บ้านคำป่าฝาปะติ
ค่ะ
แม่
ไปบ่ บ่ไป
จุกให้แม่นะลูก ผู้บ่าว เพิ่นบ่ได้ตีกันแม่นบ่
บ่รู้จ้า จ้า แม่นจ้า
บ่แม่นตีกัน เพิ่นไปนา ตำรวจก็แล่นมาตีเนาะ
เออ ไปนา เพิ่นไปนา
เพิ่นไปนาค่ะ เพิ่นบ่ได้ตีกันนะคะ อันยาวตอนนี้ค่ะ บัดนั้นน่ะ
จ้า เพิ่นไปนาจ้า เพิ่นไปนา บ่ได้ตีกันค่ะ
เอาว่าแต่เพิ่นตีกันค่ะ จริงๆ แล้วบ่แม่นนะคะ เพิ่นกำลังไปไฮ่ไปนา
พอดีล่ะ ว่าสาม
ตีรถแห่ นี่หยังเลยค่ะ
สามที่ไปเอารถ
ส่งอัน โอ้ย เก่งบอล อ๋อ ใช่เลย แบบนี้ใช่เลย กนกรอเธอทุกลมหายใจ
เมาแล้ว
อุ๊ย อีหล่าย่านบ่ลูก นอนเหลียวเบิ่ง
รถแห่ตีกัน เจ้าภาพสั่งเลิก
อ๋อ
กะเทยก็สิหอบสังขารกลับบ้านตัวนะจ๊ะ
เรามาทั้งหมดกี่กิโล
ประมาณเกือบ 30 กิโลค่ะ
ประทานโทษ
ก็จะหอบสังขารกลับจ้ะ
พวกฉันอยู่อำเภอแวงใหญ่ มาอย่างอำเภอพลที่มันบอก อยู่บ้านเก่าอยู่อำเภอพล บ้านคำป่าฝา แถวบ้านหนองผง พวกเจ้าว่าไกลบ่ไกล พวกฉันจับ GPS มาบ่ฮู้ บัดนี้ GPS พาพวกฉันเข้าป่าเข้าดงเข้าโคกมา หัวก็จะมาพ้อ มาพ้อเพิ่นตีกันซะ
ไผ บักอามเพื่อนไผเอ้ย
อ๋อ อ๋อ เอา อ๋อ อีเมล้ม แล่นนำกลมหลาน เมียเสียง โอ้ แม่พะนะพอก็ได้ ล้มเจ็บเลยนะคะ อันนี้เพิ่นนั่น มีเรื่องมีราวกันค่ะ ไปแล้วค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ นี่แหละค่ะ ประเพณีอีสานบ้านเฮานะคะ มีรถแห่ก็ย่อมมีตีกัน มีงานบวชก็ต้องมีกลองแห่นะคะ เป็นเรื่องธรรมดา พี่น้องเอ้ย โอ๊ย โอ้ เลือดไหลเลย ไปซื้อพลาสเตอร์มาแปะแม่ โอ้ ตายแล้ว ล้ม
เอาพลาสเตอร์มาให้แน่
ซื้อพลาสเตอร์ จังซี่แหละค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ อ่ะ โอ้ เศร้าเบาเตี๋ย ไปแล้วค่ะ เจมเจ๊